วันนี้จะพามารีวิวไก่ KFC มีอะไรบ้าง มี
แล้วไม่มีไม่มีน้ำเหรอน้
น้ำจิ้ม ซอสพริก นะครับ เป๊ปซี่ อันนี้ก็จะเป็นเฟรนช์ฟราย นี่ฮะเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายครับผม นะ เดี๋ยวเรามาดู ไก่กัน กล่องแรกนะครับมันไก่อะไร
Oh no!
โอ้โห
Okay. Yeah.
อันนี้คือไก่ทอด ปีกไก่ทอดครับผม ปีกไก่ทอดนะครับ นี่ อื้อหือ นี่น่อง ก็อันนี้ นี่เป็นไร โอ้ นี่เป็นน่อง น่อง อะไรอะเรียกกัน พริกอะเป็นเผ็ดอะ เนี่ย เนี่ยลองดู โอ้โห มาดู นี่กล่องเรา อืมมาเดี๋ยวเรามากินกันเลย บีบซอสพริกลงไปเยอะๆเลย นี่ฮะซอสพริกเราเยอะ โอ้โหนี่ บีบซอสพริกลงไปเลยครับ ผสมไปซอสพริกมันจะมีสองสีครับผมมันจะมีสีส้ม มีทั้งอะไรนะแบบแบบเผ็ดแบบแดงซอสมะเขือเทศ นี่ครับมันจะเป็นสองแบบนี้มีมะเขือเทศ นี่ อันนี้ นี่ครับผม ซอสพริก นี่อ่ะนี่พริกพริกเหมือนกัน หยิบแล้วก็นี่เลยครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย กินง่ายๆครับผม อืม นี่อะไรเนี่ย ลงหน่อย นี่ซี่ นี่ถุงนะครับ อันนี้กินเสร็จก็อย่าไป
รีวิวกันทัน
อย่า เนี่ยอย่าไปทิ้งนะครับผมที่ก็ใส่นี่มาเอาไว้ใส่กระดูกได้ เก็บไว้ใส่ซากฟอสซิล
Yeah.
มาครับผม มา ลองกินกันเลยนี่ แล้วก็ น่อง นี่ จุ่มลงไปอย่างนี้เลยครับผม จุ่มลงไปอย่างนี้เลย มา คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อืม เด็ดเด็ด อืม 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 แซ่บ อืม มา นี่มีอะไรมั่ง นี่มีน่องเล็ก อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรอะ น่องพริกเผาอะไรเขามันจะไปใส่
บิงแซบบิงแซบ
บิงแซ่บ อ๋อวนนี่เลยครับวนให้มันเข้ามันเป็นแบบลูกข่างนี้นะ อืม อืม รสชาติก็จะมี มีเปรี้ยวน้ำจิ้มนะ เปรี้ยวเผ็ด แต่ไก่นี่ก็ เนื้อของผัดจะนุ่ม อืม อืม texture มันอยู่ที่ น้ำจิ้ม ซอส สองอย่างผสมกันมันจะ อะไรที่หนึ่ง อืม แปลกเลยนะ ฮะอืมหก นี่เฟรนช์ฟราย เรามาเฟรนช์ฟราย ลองจองจิ้มเฟรนช์ฟรายกันบ้าง จวดอืม อืม เป็นมัน มันทอด นะ อ่ะ อืมกระทะอยู่พี่น้อง แซ่บคือเก่า ปีกมีสองปีกเอาปีกไหนดี ปีกไหนดีอู้มีสองปีกพี่น้องนี่ ปีกใหญ่ๆเลยครับผม ปีกนี้ เรากินหน่อยไหนปีกอ่ะปีกหายไปแล้ว อุ้ย นี่ กบปีกมัน จุ่มลงไปเลย อืม อ๋อ อืม นะ จับ จิ้มมันกระทาดิ อืม อืม กล่อง มีหลายชิ้นนะสี่ห้าชิ้นนะพี่น้อง อ่า กระดูก อืม ดักเลี่ยนหน่อย ดักเลี่ยนด้วยเฟรนช์ฟราย
KFC.
นี่ รุ่นรุ่นเผ็ดนี่ไก่เผ็ดไก่เผ็ดพี่น้อง ยัดกันเลย อือหือ มันเป็นผงพริกมาล่า
วิงแซ่บ
อืม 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 นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเบียร์คนนกด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ